ติดศูนย์ติดรอติดมสเพื่อนๆเคยเห็นคำเหล่านี้กันตอนสมัยเรียนใช่ไหมครับและทุกคนเคยได้ยินคำว่ากูจะจบแต่กูยังไม่จบไหมครับ
รายชื่อที่แบบว่ายังไม่จบนะครับปึ๊บกูเลื่อนดูธนกิจคำนิเขตการโอ้โหไอ้เหี้ย
และนี่คือเหตุการณ์จริงนะครับของเพื่อนๆของผมเองที่คิดว่าตัวเองเรียนจบแล้วแต่ยังไม่จบเพราะว่าส่งงานไม่ครบเพราะว่าตัวเองทำงานแต่ว่าไม่มีคนให้คะแนนนะฮะถ้าอยากรู้วิธีแก้งานแล้วก็วิธีบอกพ่อแม่ยังไงนะครับก็ลองเข้าไปดูคลิปนี้ก็ได้เลยนะครับไป
ไอความรู้สึกแรกอะบอกว่ามึงยังไม่จบนะเนี่ยมึงรู้สึกยังไงวะ
ไอ้เหี้ยกู
สิ่งแรกที่กูเข้ามาในหัวคือเราตอนติด F อะพ่อยังไม่รู้
อ้าวเรียบร้อยไม่รู้แล้ว
และ ยัง มหาลัยโทรมาแม่งถามเขาบอกว่าชื่อนี้ใช่ไหมรหัสนักศึกษานี้นะ
อืม
เขาบอกว่ายังไม่จบนะเหลืออีกวิชาหนึ่งแล้วก็งานเหลืออีกงานหนึ่งนะ
อืม
กูนั่งคิดว่าเฮียกูจะบอกพ่อว่าอะไรดีวะต้องเรียนอีกครึ่งเทอม
ของกูดูเว็บมอที่แบบว่าดูเกรดอะ
อ่า
ที่สิกูติดไอเมลแม่งเข้ามาในโทรศัพท์กูกลิ้งกูก็กดเข้าไปดูรายชื่อที่แบบว่ายังไม่จบนะครับปึ๊บกูเลื่อนดูธนกิจคำนิเขตการโอ้โหไอ้เหี้ย
โทรมา
เออ
เฮ้ยกูจำบทไม่ได้นะ
บอกเฮ้ยคิง thesis กูแม่งมีปัญหาว่ะไม่จบว่ะเนี่ยเขาต้องมีอาจารย์ลูกสาวกูเอ้าหาแล้วไอ้เหี้ย thesis มึงยังไม่จบดิ
แล้วตอนนั้นกูยังไม่รู้มหาลัยไม่โทรมา
เออ
เออ
กูไอ้เหี้ยใช่เหรอ โลกตอนเช้าคือโลกไอ้เหี้ยที่โทรมาสักพักตอนบ่ายๆมหาลัยโทรมาโอ้โหไอ้สัตว์
ของจริงเนี่ย
อะไรเนี่ย
อันนี้ก็เลยมาซ่อมกันแค่นั้นเองมาซ่อม
ซ่อมแล้วก็ถ่ายเหมือนถ่ายใหม่หมดอะ
น้องคนไหนที่เรียนม.กรุงเทพก็อย่าลืมเวลาทำงานอะไรอย่าลืมมีที่ปรึกษา อีกไม่
น้องๆบอกปรึกษาพี่ๆได้ไหม
ยอมดูไปแล้วกัน
เช็คดีๆว่ามหาลัยจบคือต้องทำยังไงบ้าง
อันนี้ก็เลยมา มันมีคลิปหนึ่งนะที่แบบไปดูเพื่อนติด F อ่ะ
ไอ้เหี้ยมีแค่สองคนลงกูเป็นสามกูโคตรใหญ่ไอ้เหี้ยในห้องนี้ใครก็ได้เอาใคร
หาเพิ่มมึงยกมือนะ
กาดห้าค่ะไอ้เหี้ยโดนโยกว่ะ
มึงไปนู่นเดี๋ยวกูตามไป
โดนโยกโดนโยก
บอกเขาเธอไปกัน
เธอไปกัน
อันนี้ก็เป็นภาคต่อไง
เพื่อนเรียนไม่จบ
แล้วน้องๆถามไอ้ช่องอาร์ตไปไหนแล้ววะช่องอาร์ตไปไหนแล้ว
แล้วช่องอ้ำเป็นยังไง ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆไอ้เหี้ยกูนั่งดูเย็ดแม่กูท้าหาคิงเหี้ยกูดูแล้วคิดถึงวันเก่าๆอ่ะ
เออเหมือนกันเหมือนกัน
มันแบบว่าไอ้เหี้ยในนัดตอนนั้นมันสนุกนะเว้ยมันแบบได้อยู่กับเพื่อนอยู่แล้วพอไม่ทำแล้วมันก็ก็ดีเหมือนกัน
ทุกวันนี้มันยังซึ้ง
ไอ้เหี้ยมาเวเนี่ยอะ
คือมันอาจก็แต่ละคนก็มีเหตุผลของตัวเองเลยของกูลองแบบอย่างแบบว่าเราเจอกล้องทุกวันในแค่บางทีอย่างกลับบ้านมาไลฟ์อย่างเงี้ยก็ต้องนั่งอยู่กับหน้ากล้องอีก
อันนี้ก็กล้องอีกอ่ะแล้วของอาร์ตอ่ะ
ลองคุยกันแล้วไงก็คุยเราคุยกันแล้วว่าแบบเอ้ยเรา
ก็จะแยกกันไหมหรือว่าไง
ที่แรกอ่ะกูคุยกับอีกว่าแบบเอ้ยช่องอาร์จะไปยังไงต่อเพราะว่าแบบมันไม่มีเวลาถ่ายเลยก็เหมือนว่าเฮ้ยแม่งกลับมาแบบจริงจังกันแล้วไอ้เหี้ยแบบมีตาราง
อืม
ไม่ถ่ายเหี้ยคือแบบ ก็นั่นแหละก็เลยแบบเอ้ยลองมาคุยแบบว่ามันจะยังไงอะไรเงี้ย
ไม่มีใครที่อยู่ตัวคนเดียวได้หรอก แล้วมันจริงเหรอ ที่เราจะเชื่อใจ ไว้ใจคนคนนั้นได้จริง
ต้องมองก่อนไอ้เหี้ย
ใช้สายตาครับนะ
คอไปอะไรเสียงอะไร
โอ้ย หนักเลยข้างในอะ ใครเขียนบทนะทีหลังจะแนะนำพยายามอย่าใส่พวกอะไรแบบนี้เข้าไป
อะไรแบบนี้คืออะไรวะ
พวกฮะ จริงไหมเนี่ย ทำทั้งวันเลยแบบ มันเหลือ ซีนที่ประชุมกับซีนที่
เนี่ย ตอนนี้หลับเลยเฮียเมื่อกี้
โทรหามึงอะ
แทบจะหลับเลยสัส
อืม
ขันเลยยุงมันกัดคอไปเถอะ ที่ ยังได้ส่งให้คุ้มนะเว้ย
ทำไมวะ
ที่พ่อแม่เขาให้มาเอาให้คุ้มนะเว้ย
ไอ้เหี้ยคือทำงานไปเขาก็ยังส่งแต่แบบเขาก็น้อยลงแบบว่า
อ๋อเหรอ ของมึงยังส่งอยู่
อย่าเรียกส่งเลยเรียกว่าถ้าฉุกเฉินนะขอได้
อ๋อของมึงเฉยๆไงของเราส่งไหมของมึงส่งไหม
อะไรมันถึงส่งไหน
พ่อแม่ส่งเงินให้
พ่อแม่ยังส่งไหม
อืม
ใช้ให้คุ้มเชื่อกูช่วงชีวิตเนี่ย
เรื่อย
วันหนึ่งมึงจะคิดถึง
ๆ
ใครบางคนที่เคยภูมิใจว่าพ่อแม่ไม่ต้องเลี้ยงเราแล้วไม่จะกลับมาคิดถึงว่าทำไมกูยังต้องทำแบบนั้นด้วยวะ
เราจะภูมิใจ
ไอ้เหี้ย
แต่กูจะไม่มีลูกเพราะกูต้องส่งลูกกูจะไม่ส่งลูกกูจะปรนเปรอตัวเองเฮีย
นี่คิดไปไกลแล้วนี่คิดไปไกลแล้วคิดถึงลูกอะ
คิดไปไกลแล้ว จะไม่มีเมียด้วยไอ้สัตว์
เอา
พูดไว้ก่อนเฮียอนาคตไม่รู้ เปลืองตังค์เฮียมีเมีย
มีที่กูถ่ายคนเดียวแต่เดี๋ยวค่อยก็ได้
ยังไงนะอ่ะ
ซี
เดินมาที่กล้องปุ๊บ แล้วหยิบ อย่างเงี้ยแล้วก็เดินไปแล้วคุยใช่ไหมแล้วมันก็ตัดมาอีกคนหนึ่งทำของ
21
เก็ตป่ะ
ไอ้เหี้ยได้เจ๋ง
เนี่ย
แล้วก็เป็น ข้อความเข้า
เหี้ย
เอางี้
ตัวเหี้ยเลย
เปิดมาเป็นพี่อาร์ตนอนเลย
มึงอะมึงจะต่อคณะไหน
ไปนานจัดจนหลับ
กลัว
เออ
เอ้ยอาร์ตนอน
คิดอยู่ ว่าจะสายธุรกิจหรือว่าแต่อาจจะต้องสายฟิล์มแหละเพราะว่าจบมาทางสายฟิล์มถ้าไปสายธุรกิจเลยเรามันเริ่มจากศูนย์ตอนป.โทมันก็จะเหี้ยไปหน่อยนะ
อาร์ต เปิดมาคือมึงนอนอยู่ หลับนิดนึงอ่ะ ตาลอยเฮ้ย
อ๋อเราจะไม่รู้เรื่อง
แบงค์หลับ
ใช่เราจะ
มันไปนานจังวะ
อย่างน้อยแบบเรียนหนักเรายังพอรู้ไง
อันนี้คือสลิป
ต่ออเมริกาดีกว่า
ไปต่อโทร้านเหล้า
พี่มีอยู่คน
ร้านเหล้าชื่อว่าต่อโท
แล้วทำไมถึงพี่อาร์ต
ไปไหนต่อดีเพื่อเราต่อโท
เฮ้ย เนี่ยตั้งชื่อร้านเลย
ต่อโท
ต่อโท
กูแบบว่าไม่ได้โทร
จบแล้วไปไหนต่อโทไงกูมึงไปจริงด้วยกูว่า
แล้วก็โอนตัง
ไหนไงต่อโทรอ่ะ
ไปร้านเหล้าไง
คิงมีตังค์ในบัญชีถึง
จ้ะ
30,000 ไหมเอ้ย
ไม่
40,000
ไม่ถึง ตอนนี้เหลือ30,000
เดี๋ยวกูงงละ มือ 20,000ใช่เหรอ ตอนแรกพูดแค่ 20,000 มันมัดจำเท่าไหร่วะมัดจำใคร
จำเลย
ค่าหอ
นี่ถ่ายยันมืดเลย พักเหรอนั่งพักเหรอ
ผักละอิ่มอิ่มแดกอิ่มมาก
พักละอิ่มอิ่ม แต่ฟัน เย้เอ้ยในมือถืออะไรวะอ๋อโอเคโอเคโอเคได้ยินด้วย ไอ้พามทำอะไรไอ้พามทำอะไร
เช็ดมืออยู่เช็ดมือเช็ดมือ
อ๋อ โอเคโอเคน้องๆสามารถเปลี่ยนสีได้แบบจากหน้าม่วงเป็นหน้าเขียวเดี๋ยวนี้ชีฮักกำลังมานี่ชีฮักกำลังมาเอาแบบเขียวๆเลย
เปลี่ยนเลย
จบวันนี้พอแค่นี้ดีกว่าทุกคนอ่ะบอกลาทุกคนดีกว่าเนาะเจ้าของบ้านอยู่ข้างนอกเขายังถ่ายกันอยู่เว้ยก็เลยเดี๋ยวน่าจะพอแล้วเพราะผมจะกลับแล้วไม่ใช่อะไรหรอกอ่ะลา
ลาก่อน
ลาเธอได้สักที ลาก่อนให้เธอโชคดี
เยเดอ วันนี้ก็ได้เห็นบรรยากาศใครที่ถามหาคนนั้นคนนี้ก็ได้เห็นกันแล้วนะครับเจอกันทุกคนไปแล้วบ๊ายบายจ้ะ